วันนี้เราจะมาขจัดคราบครีมกันแดดรองพื้นนะคะ เห็นไหมคะ เอ่อลูกค้าเอาไปซักแล้วมีปฏิกิริยากับเอ่อน้ำยาซักผ้าบางตัวนะคะ ก็เลยทำให้เกิดเป็นสีส้มอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ซักไม่ออกนะคะ คราบแบบนี้ก็คือคราบที่โดนกันแดดรองพื้นมานะคะ เราจะใช้นะคะ เอ่อน้ำยากัดสนิมผ้าร่วมกับไฮเตอร์มาเล นี่มันป้ายไม่ไหวนะคะ ลูกค้าเราเราจะแช่นะคะ น้ำแค่นิดหน่อยพอนะคะ ใส่ไฮเตอร์ลงไปนิดนึง ลูกค้าคะไฮเตอร์มาเลร่วมกับน้ำยากัดสนิมอ่ะมันกลิ่นมันจะแรงมากนะคะ พยายามทำในที่ที่โปร่งๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวหายใจไม่ออกเคมีแรงมากนะคะ ใช้ต้องระวัง สูตรนี้ใช้ได้เฉพาะผ้าขาวนะคะ น้ำยากัดสนิมผ้าร่วมกับไฮเตอร์มาเล ส่วนผสมนะคะ เอ่อเสื้อตัวเล็กนิดเดียวอย่างเงี้ย เราก็กะเอาไม่ต้องไม่ต้องมากมายนะคะ เอาแค่ว่าขยำขยำให้มันหลุดก็พอ พยายามทำที่ที่โปร่งๆนะคะ เคมีแรงมาก เราก็จะแช่ลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็หยำหยำหยำอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะลูกค้าหลุดออกไปแล้วนะคะ นี่คือวิธีการสาธิตเอ่อขจัดคราบครีมกันแดดรองพื้นที่มีปฏิกิริยากับเคมีบางตัวนะคะ กับน้ำยาซักผ้า หลังจากนั้นเราก็ไปซักตามปกติได้เลยนะคะ ลูกค้า นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ